โมตสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสก,กาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสก,กาเลนะทางความมังอาภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะตังคังอภิปูชยามะทังสัมมาสัมบุทโธภกวาพุทธังพระกวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตพระกวตาธรรมโม,มโธม,มังนามัสสามิ สุปฏิปัน,นโนภควะโตสาวกสังคโฆสังคังนามามาิเต,ตวิสุงวิสุงรักนะทายาปิสรเนนันาสาหะปัญจศีรานิยาจามะพุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนะทายา ติสรเนนะสหปัญจะสีรานิยาจามะตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะติสรณเนนะสหปัญจะสีรานิยาจามะ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสารณังกัจฉามิ สังขังสรนังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรนังกัจฉามิทุติยัมปีธัมิมธรรมังสรนังกัจฉามิทุติยัมปิสังขังสรนังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรนังกัจฉามิตติยัมปิธรรมังสรนักัจฉามิตติยมปิสังังสรนังกัจฉามิตติยัมปิสังขังสรังกัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินาธานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กามสุมิชาตจราวเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิบุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทธานาเวลมณีสิขาประทางสมาธิยามิสาธุสาธุสาธุ การมีสิทธิธรรมานุกรรมนิพพานนักบุญะกะโต สาคือภาวนามัยบุญสมเดชด้วยก,การำทำธรรมนี่คือกริยาก็คือสามที่ยากโดนในต้องออปฏิบัตินะผู้มาวัดก็ต้องความดีความรู้ที่ในนอราจากพร,ร,ระลงไปดีกว่ามากกว่าไม่ได้อะไรนะ ที S <S <ý> <S ่เรามารุถึงและคิดเหนียวอิจใจทางพระผู้ศาสนาเรียกว่าอารมณ์สติเรียกว่าอนุมณ์สติอารมณ์สติมีหนึ่งพุทธาอารมณ์สติมาเมื่อวานพุทธาอารมณ์สติมาเมี่อวานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกับเมียมากันมากันกับน้องมากันแก้วอู๋กับนอุสติันที่าน สบ้ถึคือหกระาสัทเจ้าอันสคัธี่คืกรสัของะาสัทเจ้าใชอว่าบางท่านี่อาจจะไม่รู้นะเพราะอาจขาดความรู้เพราะอะไรล่ะสบาทนมาให้ยแต่ก็อยู่ที่ท่านเหมือนกัน่าจะต้องดูให้้นา เถ้าฟังส่วนไ่้คแล้ะก็เข้าใจแต่ถ้าคุได้วยคนั่คุยกันก็ไม่เข้าใจมาปาไปอยู่ึ้นมาจร้านะเพราะอาสาไมได้อนำรนำความรู้สึกใรใจายพูเอาในยุม่มานพูดนะอนุสติคราานติข้อที่สองข้อที่สามู้อท่คือรืองถมาดสู ท่านยโสไม่มีสี่อย่างที่ท่านโสด้วอยู่ในส่วนนนโมเนี่ก็มีพระโสดาบันนท่าสกัาท่ามีท่านาคามีท่าเหล่าทุกท่านจะรวมไปสี่อย่างไม่้มีอะไรนะคือได้แก่คนเหล่านี้คือดัชตาลิทูนิสรานิยั้บุคคลาสุกราลผู้แห่งรูปทีโว นับเปลี่ยนตัวได้แปดหลนั่นแหละที่ยมสวดมนต์กันนะนะนี่คือเอามาจากขไกแต่ก่อนนี่เองพิไปพิโตไเลยพโซดาบรรนาัแลพน้ำมะนาวก็พโซดาพดก็เล่ก็เลนะน้นสือี่เขาบอกว่าเป็นน้เรานี่ผู้คนเราีคือคลังเลเองเราวหล เกี่ยวกับระบบไตไตยทำหน้านะู้หุู่แห่งบุรญสี่คู้นับเรียงโยได้แปดรุษนี่อยู่ในกรบวการสวดมนต์ของว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พวกเราได้สวดมนต์ที่เรมาคือทาสวดมนต์เพราะฉะนั้นเพื่อนุสตินี่พุทธาลุสติแล้วนถึงพระพุทธเจ้าสัมมาลุสติแ้วนึกถึงพระธรรมตอนนี้เราเริ่มนึกถึงปัจจุบันในยุคของสมบัติธรรมทุกธรรมสอนของพระธรรมสองศรี อันที่สามทาสกติก็คือทางอายาสงถ้าอายาสงนี่ want, อะไรโยมผู้อามานชูมานะอาสามยูมาถ้าอายาสงนี่เขามีสิงอยู่ยนอไม่ใช่สิยงสองร้นี่แบบเท่ากับพระสงเพราะพวกทระสงนี่ที่ล่าอยู่นี่เป็นมุงสีสง พระโสมิ่งริงคือพระอริยะสงฆ์เป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะที่นั่งอยู่นี่หรือว่าอ yeah. ยู่ตามพระพาต่างๆที่ไหนก็ได้คือตัวแทนของพระสงฆ์นะ,ะสมุติสงฆ์นะโยมสมุติสงฆ์เลยมีคาว่าพระสมุติสงฆ์พระที่บวชมาแล้วไม่เรียนไม่รู้ไม่ศึกษามีข้ออ้างอธรรมให้ปฏิบัตินอกจากรื่องประเพณี ดื่มเหล้าข้านารียาเสพติดเที่ยวกลางคืนเมื่อวานนี้เขาประชุมมาสี่ยาน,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 ายานจับโงได้เลยไม่มีแม้กระทั่งพระไม่ว่าท่านโยมทั้งหลายที่เห็นจัดการได้เลยนะเพราะอตาตมานี่เป็นสารานิการที่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นข้าราชการคนหนึ่งนะเป็นแค่การม,มาบอกได้จับโง่ได้ พราะมันทําให้เสี่อมเสียผู้ศาสนาเขาบอกว่าเสี่อมเสียอุตนาตอนพระที่แล้วอาตมาว่าศาสนาไม่เสี่อมเสื่อมตัวพระนะแช้เมื่อวานนี้จบแล้วระจังหวะเขาบอกว่าเสี่อมเสียอุตนาเขาก็เลยคุมมันไปหมดนะที่ประชุมเมื่อวานคุ้มประชุมเข้มมากเขาบอกว่าศีลเนี่ยธรรมดาผู้ที่ให้ศีลอยูสมุติสงฆ์อาตมาให้ศีลเนี่ยคนที่ให้ก็บริสุทธิ์ก่อน นะฮะโยมถึงจะได้เข้าไปในเจตที่พำนักฐานสิงห์นะเที่ยวกลางคืนดื่มสุรายาเสพติดเข้านารีทุกอย่างวายุรวมเป็นที่ข้อห้ามหมดเลยนะถ้าอย่างนี้โยมคงจะรู้ตามตามโทรทัศน์สื่อเซียมเสียไปหมดมหากรดีไม่ใช่ เมื่อวานนี่เรามาหาพาผู้หญิงเที่วยวห้าพันซื้อไปแล้วอยู่ซึกไปแล้วเป็นมหาโยมนะเป็นเลขานก,การเป็นเลขานวัดดังขนาดไม่ขอหรือชื่อว่าอะไรขออะไรมีถุงยามีรังยาโรยดื้อตำรวจขนนะครับไม่ใช่ธรรมดายอยู่ผู้เดียวคนหนาลูกเลยกลัวมันไม่น่าจะเป็นไปได้นี่คือสิ่ง พาทุกลูกโยมทุกคนที่อยู่ที่นี่อยู่ที่บ้านถ้าไม่จำเป็นให้เ,เห็นผ้าสงน,นะครับถ้าปากก็ดีผิดกฎหมายนลโยนนะแม้กระทั่งเราทัเองนี่ก็ผิดกฎหมายเราต้องไปขอที่อาจ,จะมาพาพวกพ่อใหญ่หลายคนที่ไปขออนุญาตจากคณะนะสรเจ้าแม่เพอเมื่อจจก่อน,นอันนั้นเราทำถูกต้องแต่ไม่ถูกต้องคือเราไม่มีหนังสือ ธรรมดาก็มีหนังสือกลับด้วยนิยมนะพวกที่มาเรื่อยๆมาคุยวันท่าที่แล้วท่าก่อนนุษย์ก็คุยที่มาเรื่อยๆเนี่ยผมอาตมารู้ดีว่าพวกโยมมีใจดี20 30บาทเข้าสามมาโภงก็ทะบุญเป็นร้อยเราทำไปแล้วเราไม่ได้บุญก็ต้องไปทำอยู่มันเป็นของเถื่อนนั้นน่ะนอกจากวัดที่อยู่ในอำเภอนครตอไทยพวกท่านก็คงจะรู้ว่ามาจากวัดไหนวัดไหนแต่ถ้านอกจากวัดนคริกไทยในอำเภอิกา ยไม่ต้องไปทำเอามาทำกันวัดเราดีกว่าจะได้บุญนะโยมนะคือเขาบอกว่าในที่ประชุมเนี่ยมันเินเป็นพิดกฎหมายนะฮะผิดกฎหมายอย่างซึ่งเฉลรรยโยมชีวิตของพระสงฆ์ในนี้อยู่ในเส้นได้ใครปฏิบัติไม่ดีร้ฐรองโยมถ้าเขารู้เขาจับเลยไม่จะจับถ้าผิดถ้าผิดส,สูงจับสืบกรติกฟุกแต่ถ้าผิดเบาๆจับสืบ ลาสิขาไปเลยโยมลาสิขาทางเทศไปเลยโดยเฉพาะกาขับรถอาตมาก็คนหนึ่งละที่ขับรถแต่อาตมาไม่ได้ข้ามไปทางความไหนหมุนเวียนอยู่แถวนครไทยนี่แหละพอถ้ามีปัญหาอะไรในเขตนครไทยเจ้าหน้าที่เขาจะรับผิดชอบเราเองแต่ถ้านอกเขตแล้วเขาจะไม่รับผิดชอบเลยโยมอย่าอาตมาไปด่านซ้ายเนี่ยไปเที่ยวหาน้องเนี่ยถ้ามีปัญหาที่ด่านซ้าย เจ้าหน้าที่นครไทยเขาจะไม่รับผิดชอบอาตมาเลยหมายถึงอันนอกเขตนะแต่ถ้าในเขตเนี่ยไปที่นิมนว่าไปแถวๆในอำเภอนครไทยนี่เลยไม่มีปัญหาอยู่แต่ถ้านอกประเด็นนอกปัญหานอกเขตไปแล้วถ้ามีปัญหาเขาจะไม่ช่วยเราแม้แต่นิดเดียวเลยอันนี้คือกฎหมายใหม่มาคือสิงเกี่ยวกับสิงเมื่อวานนี้มีลองเจ้าลองเจ้า พูดอยู่ประโยคหนึ่งในโยมนะแล้วบอกว่าถ้าที่ขับรถเนี่ยอย่างวัดเราเล็กๆเนี่ยวัดเล็กเนี่ยไม่เหมือนวัดใหญ่นะเหมือนวัดเราเนี่ยถ้าเราเอาปัจจัยจ้างคนขับเนี่ยเขาไม่เอาอยู่300-400วันหนึ่งเป็นพันโยมเราจ่ายเงินเท่ไหน่ไปจ้างเพราะมันไม่ใช่เหมือนวัดใหญ่น้ำมันก็แพงค่าอาหารก็แพงนะทรับค่างโยม มีพนังกงานขับรถยอมเจ้าหน้าเผยรถออนทายพนังกงานขับรถเป็นผู้หญิงนะนั่นก็โดนตําหนิอันนี้พูดมาให้ท่านเห็นนะฮะโดนตําหนิเนะมื่อวานโดนตําหนิให้เปลี่ยนนะเมื่อวานโดนตําหนิแล้วาพายังพวกอาะไเนี่ยก็ต้องต้องขับเองขับก็ต้องระวังนะฮะนี่คือสิ่งรวมกันไปเพราะค้าพเจ้าบอกว่าสิ่งทให้ปราศจาก จนจับรู้สึกทันทีโยมนั้นสึกทันทีเลยนะพอเราว่าอนิสงส์ของสีลพราะาพไม่มีสีแล้วโยวมโยมก็จะไม่ฉับสินำไปไปฏิบัติก็ไม่ได้นะมันเป็นอย่างนั้นความปลอดภัยของชีวิตก็ไม่มีข้ออัดข้อทําที่พระบอกไปก็ไม่ได้อันนี้คือความเป็นจริงในปัจจุบันเข้ะเขาถือว่าสีเป็นตัวเจตนา เป็นการตั้งใจมดเว้นจากการกระทําทั้งกายและวาจาเมื่อผู้รับสินล่วงแล้วเมื่อสินข้อใดข้อหนึ่งถือว่าสินขาดในเมื่อพระสินขาดแล้วไปให้บอกยมบอกสินโยมโยมจะได้เป็นโยมอะไรโยมบังคในโยนะนี่คือความเป็นจริงเขาบอกว่าสินเป็นตัวเจตนาเป็นการตั้งใจงดเว้นจากการกระทําทั้งกายและวาจา เมื่อผู้รับสินล่วงละเมิดสินข้อใดถือว่าสินขาดหรือบกพร่อาตมาสินขาดที่บอกให้โยงโยมจะได้ประโยชน์อะไรนี่สำคัญมากเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาทำบุญกับท่าเนี่ยถ้าพระแบบพูเหลือท้าคุณเนี่ยโยมก็ไม่ได้บุญอาตมาเป็นห่วงเมื่อวานนี้ก็เขาถกเถียงเรื่องนี้มากในจังหวัดพระสุโลกเรานี่มีเยอะเลยนะโยมนะนะเขาบอกว่าประเภทของสินเนี่ย เอาแค่ศีห้ศปศีสองร้อยีิบเศีสองรี่สิบเจของพระพุทธองอย่างออาตมาเนลดลดลดลงมาเป็นข้อแปดลดลงมาเป็นข้อห้าใช้ข้อห้าเปหลักประกันหลักประกันเพื่อนิทาปานากาเมมุสาชุลาถ่าพักข้อใดข้อหนึ่งก็บอกศีลอยไม่ได้โดยเฉพาะข้อห้าข้อสุดท้ายนี่ยยาเสติดเนี่ยเป็นพิษต่อสังคมเป็นภัยของชาติ พระผาสงฆ์เนี่ยเป็นผู้ครองศีลเนี่ยผู้ปฏิบัติเนี่ยแล้วผิดเองเนี่ยจะทำยังไงนะฮะแล้วเสียแล้วไปไหนมาไหนนี่ก็ระวังพระสงฆ์ว่ามาท่านที่แล้วอาจารเขาบอกวีเมื่อวานกระชุนกับเขาอีกแล้วอยูนะเอาอีกแล้วเรื่องนี้นะฮะก็เลยมาบอกประโยชน์พระว่าพระผ้าสงฆ์องค์ใดที่เราไม่ค่อยรู้จักตาหรือก้อหรือมองมา แต่งเงนการันต์ได้อะไรนะเราตั้งใจยกมือขึ้นหัวเพื่อถวายแด่พระผู้สูงส่มีจิตใจจงงู้ดสู่วัฏจักผ่านเราจะเป็นลูกหมู่อะไรเราเอาไปให้คนเขาอ่ะใช่ไหมฮะบางทีก็ร้อยบางทีก็ห้าสิบสีก็ยี่สิบก็สารเป็นกระถุงๆอย่างเงี้ยเขาเอาไปขายอยู่นี่คือความจริงมาบอกให้โยมฟังนะฮะแล้วเขาบอกว่าเมื่อศีเป็นการสฉมเมื่อปฏิบัติแล้วศีเป็นการโฉมสร้บุญ ทานก็จะสูงขึ้นถ้าเราถูกต้องในการให้ทานที่อาจารย์มาพูดเมื่อกี้นี่ว่า้าททำไมโดยกำ็นดการบริจากทานพวกโยมเป็นได้บุญแต่ถ้าว่าบริจาคผู <c oughs> ้ไม่มีศีลแล้วโยมจะได้บุญอะไรเป็นผู้ทุกศีลเขาเรียกว่าทุกศีลนะฮะไม่มีศีลนะเพราะฉะนั้นเขาต้องระวังเพราะว่าศีลเป็นการส่งส่งบุญทานให้สูงขึ้นผู้มีศีลทำให้นอนหลับก็เป็นสุข ให้ฝันลายเป็นผู้รักของมนุษย์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเฝ้ารักษาดึงขึ้นมาหิ้งหน้ามือข่อนี่คือผู้มีศีลนะเพราะว่าศีลนำความสุขมาให้แต่ตาทอดชลาในพวกโยมเนี่ยดึงขึ้นมาตั้งใจแต่ที่สองที่สามที่สี่แล้วก็แต่ในวานแล้วก็ผุ่งนี้มันฆ่าแล้วก็เตรียมมาวัดบารมีมา ทำบุญไยบามาความภาคบังคัก็หน้าตาสดใสมีความสดชื่นแจน่มใสมาก็ได้รับบุญไปก็ได้รับบุญนี่คือสิลในโยนะโดยเฉพาะเขาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งเนะี่ยเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนลูกจูงมีดีที่แววผลถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคนย่อมเสียทีที่โตได้เกิดมา สิงมันกันวลนะใ,ะใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีพบคนเรียกมนุษย์าพ่อทำถูกพูดถกูกทุกเวลาแต่เมื่อขาดเสียซึ่งสิ่งและธรรมะไปคนละคนเลย,ยไม่มีอะไรเลยนะสำหรับทคำความเป็นุษย์ของเราได้พราะทำเป็นอาทรมันสูงสุดธรรมะคืออาภรสิงคือสิ่งที่ส,ส,ส,สวย,ยางาม นี่จะบอกว่ามนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเพราะสีอะไรอยู่นะเหมือนลูกโยมีดีที่แววผลลูกโยงแล้วไม่มีผลไม่รังแทนงเราก็ไม่สวยนั่นแหละต้าเปรียบเทียบให้เรานะถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียง่ยผลตัวเป็นคนแต่จิตใจขอไคต่ำนั่ยูนะก็เปรียบเทียบถ้ามีคนเรี่ยมนุษย์สาว่ามีสีมีธรรมมีธรรมากเขาเรียกมนุษย์นะมนุษย์สา มนุษย์ผู้บเสิร์ตอะไรลงมนุษย์ศาลนะฮะนี่คือเขาบอกว่าลูกของเราอยู่ด้วยข้อสีลลกถูกทำลายเพราะการไม่รักษาศีลนะมันไม่ได้เกิดเพื่อทำลายเรานี่เป็นมนุษย์พูดทรงมนุษย์ที่ว่าม <mel> <ic int> ียศมีคนมีผ <t> ู้ใจสูง ไม่เไม่ใช่สัตว์เดียวอ่อไปไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานเราเป็นสัตว์ประเสริฐว่าแต่ในเมื่อจิตใจไม่ดีแล้วเราจะเป็นส ok ัตว์ประเสริฐมันก็ยิ่งเดียวกว่าสัตว์เดรัจฉานคิดเอาโดยเลยนะเราเป็นผู้เป็นมนุษย์เป็นจั็นเป็นมนุษย์ทิ่ม ok ีปัจจัยประเสริฐถ้าเราไม่ใจไม่ดีใจไม่พอใจไม่เต็มอะไรจะนีอะไรนะมันก็ยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานนะแล้วเกิดมาเพื่อทำลาย เขาว่าดีเราว่าไม่ดีเขาว่าไม่ดีเรากลับว่าดีกลับไปคนละอยา่างเลยโยมนะกลับไปคนละอย่างเลยสิ่งนี้ดีแต่พวกเราบอกว่าไม่ดีสิ่งนี้ไม่ดีแต่พวกเราว่าดีมันคืออะไรกันต้องเข้าใจความหมายของตัวเองว่าเราคิดอย่างไรในใจเพราะคนอื่นจะไม่รู้นะแต่ถ้าจะรู้ได้เมื่อเราคิดแล้วเราสแสดงออกมาเนี่ยอันนั้นคนอื่นรู้ว่าเราคิดอย่างไร,รนี่คือความจริงเลยอย่นะ เขาบอกว่าโลกนี้จะสงบสุขได้ต้องรู้จักให้ทานรักษาศีลนะความสุขนั้นไม่เที่ยงแค้ฉันใดความทุกข์ก็ไม่อยู่กับเราตลอดไปทั้นนั้นหน้าคิดนะโยวนะเพราะว่าความสุขนั้นไม่เที่ยงแค้ฉันใดความทุกข์ก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปเช่นนะั้นก็หมายความว่าถ้าเรามีความสุขมันไม่เที่ยงแค้ ก็ไม่ถึงว่าเราขาดศีลการปฏิบัตินะฮะขาดศีลการปฏิบัติเมื่อเรามีการปฏิบัติความสุขก็อยู่นนน้ำตลอดไปแต่ถ้าว่าความทุกข์เราแก้ได้ด้วยการบ,บริหารจิตใจเรานะจากทุกข์ก็เป็นดีจากดีก็เป็นดีมากเ่าอย่างนั้นเถอะนะะมันเป็นมันเป็นระบบภายในของของมนุษย์ ระบบภายในก็คือความรู้สึกเรานึกคิดยังไงก็เป็นไปอย่างนั้นแหละเห็นผิดเป็นชั่วเห็นชั่วเป็นผิดเห็นดีเห็นขาวเป็นดำเห็นดำเป็นขาวดูเงียอยู่ในเมื่อใจเราถูนมัวก็มีอยู่สองอย่างเรื่องราคาเราเสียเสียคู่เสียคนในเว้าที่ถูกเขาเลยบอกว่าพบเพื่อนดีเป็นสีแก่ตัวพบเพื่อนชั่วอป็ปายชัยนี่ยหยกพบเพื่อนดีเพื่อนปพาเราสูงสูงสูงขึ้น ไปไหนก็มีคนนักหน้ตาต่างแต่ทุกเพื่อนชั่วเ้าเกลียบกับเัศชาติเอยู่เพราะว่าถ้ามีการดำอยู่ในกาขาวตัวหนึ่งพาขาว,ขาวดำไปหมดเอาไว้ง่ายนั่นแหละปลาตัวเดียวอยู่ในคลองเดียวปาลาร้อยตัวอยู่ในคลองถ้ามีปลาเล่าอยู่ใน,น,นในคลองเราใครจะกินเอาอย่างนั้นดีกว่ามีความหมายข,าของเขาที่เขาเปรียบเทียบให้เรานะอยู่นะเพราะว่าเวลาเราปฏิบัติเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยเขาบอกว่า สร้างบุญด้วยความดีละเว้นความชั่วมันทำทานรักษาศีลสวดมนให้คิดอยู่เสมอว่าชีวิตของเราไม่มีสิ่งใดเลยที่จะยึดเหนี่ยวและพุ่งได้นอกจากการปฏิบัตินอกจากต้นบุญบุญกุศลถ้าเรามีสีลมีทานมีโวนาย่งางกเราตั้งอยู่มีสีลมีทานโวนายบกินยาวัตถุที่อาตมา,า้นต้นไ้นะ